มาถึงตะลุยโจทย์นะครับ ปัจจุบันกำลังกระทำนะครับ Present Continuous Tense นะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูข้อหนึ่งกันเลย ข้อใดเติม ing ได้ถูกต้อง ว้าว ข้อนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะ เอาง่ายที่สุดแล้ว มาดูสิครับว่าเราจะทำยังไงดี อ้าว ไปดูครับ ตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับ smiling smile เราเขียนยังไงลูก M M แล้วก็ต้อง I แล้วก็ L แล้วก็มี E ใช่ไหม ทีนี้เราจะต้องตัดตัว E ทิ้งก่อนนะเด็กๆนะ นี่เห็นไหมไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยถูกต้องนะ ข้อหนึ่งถูกต้องนะ swimming ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับมีตัวพยัญชนะต้นอย่างเงี้ย พยัญชนะอย่างเงี้ยหนึ่งตัว มันคล้ายๆว่ามีวอแหวนอย่างนี้นะ มีสระอีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย วอแหวนตรงวิมอะนะ สระอีอ้าวมีมอม้าอย่างเงี้ยครับ วออีมออย่างเงี้ยครับ จริงๆมันคือ swim อย่างนี้ใช่ไหมอ่าทีนี้ถ้ามีลักษณะแบบนี้ครับ ต้องเบิ้ลตัว M ไปอีกตัวหนึ่งโอเคนะ ก็คือตัวมอม้าอีกตัวหนึ่งเราจะได้เปรียบเทียบให้เราเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลย swimming อย่างนี้นะ เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับเอาพอดู jogging มั้งสิเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยถูกนะ เราต้องเบิ้ลอย่างนี้นะครับ เบิ้ล M M แบบนี้นะ ต่อไปครับ จอใช่เปล่า J จอ ตัว O O อ่ะ เอาง่ายๆนะ อย่างนี้เลยครับกอไก่ job อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ครับ พยัญชนะต้น สระ แล้วก็ตัวสะกดแบบนี้ครับ เบิ้ลเลยครับ นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ jogging อย่างเงี้ยนะ อ่ะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทุกข้อถูกเลย เห็นไหมครับ ผมคิดง่ายๆเลย อย่างนี้เลยนะ เอาไปต่อเลยลูก อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ข้อใดเติม ing ได้อย่างถูกต้อง ข้อนี้ก็ไม่ยากอีกแล้ว เพราะว่าข้อเมื่อกี้ก็ไม่ยาก ข้อใดเติม ing ได้ถูกต้อง อันนี้ผิดนะครับ ข้อนี้ผิดนะ ตัวเลือกข้อที่หนึ่งผิด ถ้าถ้าลงท้ายด้วย ie แบบนี้นะครับ ต้องใช้เปลี่ยน ie เป็นตัว y นะครับ แล้วเติม ing ถึงจะถูกนะครับ ตัวเลือกข้อที่สองครับ ยังผิดอยู่นะ เพราะว่ามีตัวสะกดหนึ่งตัวสระหนึ่งตัว แล้วก็พยัญชนะต้นหนึ่งตัว เอาผม ผมพูดถอยกลับไปนะ นะครับ เออ มีอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าเด็กๆเข้าใจนะ ต้องเบิ้ลนะครับ นี่ นี่ เสร็จแล้วนะครับ มีพยัญชนะต้นหนึ่งตัว มีสระหนึ่งตัว มีตัวสะกดหนึ่งตัว ต้องเบิ้ลตัวสะกดไปอีกหนึ่งตัว โอเคนะครับ เอาไปต่อนะ ข้อสามนะ ข้อสาม seeing seeing นี่เติมได้เลยนะ ถูกนะนี่ อันนี้ข้อนี้ถูกนะ เออ เท่มากเลยนะ seeing e e เนี่ยครับ มี e สองตัวแบบนี้ e e แบบนี้เติม ing ได้เลยนะครับ แต่ถ้า y y แบบข้อนี้ y y แบบข้อนี้ผิดนะครับ ข้อนี้ผิดนะ หนูจะ frying ใช่ไหม กำลังทอดอ่ะ จะสื่ออย่างนั้นนะ ผิดนะครับลูก เออ ต้องที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับลูกนะ เอาเพราะฉะนั้นตัวเลือกข้อที่ถูกก็คือ seeing นะครับ อ้าว ไปต่อข้อสาม อ้าว โอเคครับผม ในส่วนของ tense เนี้ยครับ มันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ มีอยู่สามส่วนด้วยกัน นั่นก็คือส่วนของประธาน นี่ส่วนของประธานนะครับ ผมจะเรียกมันว่าเป็น เอส หนึ่ง แล้วกัน เอา เอส หนึ่ง ก็คือเป็นประธานเอกพจน์นะครับ ต่อไป เอส สอง ก็คือประธานพหูพจน์นะครับ แล้วก็ขอแยกตัวหนึ่งนะ เป็น I ผมแยกสั้นๆ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ นะครับ เอา เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ I ประธานเป็นแบบนี้นะครับ สามรูปแบบนะ แล้วก็ส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของ verb to be เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องแยกให้ออกนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ประธานเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง หรือ I I นี่ง่ายสุดแล้ว เอาผมเขียนให้เลยก็ได้นะครับ I ใช้ verb to be am ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือใช่ ซึ่ง I ก็ใช้ am ได้อย่างเดียวนะครับ ส่วน เอส สอง ล่ะ เอส สอง ก็ใช้ are เอส หนึ่ง ก็ใช้ is มันยากตรงไหนเนี่ย ไม่ยากเลยเห็นไหม ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งสามรูปแบบนี้ครับ ตามด้วยกริยาเติม ing เสร็จแล้วครับ อ่ะ ไปดูข้อสาม อะไรที่ไม่ใช่ตรงกับนิยามนี้ก็ผิด โอเคนะ นะครับ เราไปดูกันเลย เห็นไหมครับ It is จุดจุดจุด right now นี่คือคำบอกเวลาของ tense นี้ครับเด็กๆครับ นี่คำบอกเวลา now ตอนนี้ เพราะ tense นี้เราจะพูดเมื่อตอนที่เรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ โอเคไหมครับ เช่นกำลังกิน กำลังวิ่ง โอเค อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นคำบอกเวลาของ tense นี้นะครับ now right now at the moment เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวมีต่อ แต่เด็กต้องจำนะ อ้าวไป it is เขาใช้ is เพราะอะไรครับเนี่ย it is เขาใช้ is เพราะ it เป็น S หนึ่ง เราลองถอด มาดูซิอ้าว S หนึ่ง บวก is ใช่ไหม verb to be เป็น is เพราะนั้นตรงที่เขาให้เติมคืออะไรครับ V I N G ใช่หรือไม่ ใช่ครับ เพราะนั้นข้อไหนที่ไม่ใช่ V I N G ข้อนั้นผิด ไปดูกัน rain เติม s ผิด ตัวเลือกข้อที่สองผิดก็ rain เฉยๆ ต่อไป raining ถูกแน่นอน ไปดูตัวเลือกข้อที่สี่ rain เติม ed อันนี้มันเป็นช่องที่สองแล้ว ง่ายนะ เพราะนั้นจึงถูกนะครับ ข้อสาม ไปดูข้อสี่สิครับ ไปดูข้อสี่ ข้อสี่เขาให้ verb to be มา อ้าว ใช้ verb to be are ใช้ verb to be are นี่ไง ใช้ verb to be are ตัวนี้ เอาใช้ verb to be are ประธานต้องเป็นอะไรครับ I ก็ไม่ใช่ S หนึ่ง ก็ไม่ใช่ ก็ต้องเป็น S สอง ถึงจะถูกจริงไหมครับอ้าวถึงจะถูกเพราะนั้นเราก็มาหากันเลยว่าไหนเป็น S สอง ก็คือพหูพจน์นั่นเองพหู หูมีสองข้างพหูพจน์ เอาไป ไปดูเลยครับ ข้อหนึ่งน่าจะถูกแล้วนะลูก อืม ดูพร้อมกัน Jack and Jill มีทั้งสองคนนะลูก ถูก ตอบข้อหนึ่งเลยไหมอืม ตอบข้อหนึ่งถูก ไม่ได้นะครับ ต้องรอบคอบนะ เด็กๆต้องรอบคอบนะ ต้องไปดูข้ออื่นด้วยนะครับ เผื่อมันถูกทั้งหมดล่ะ หรือเผื่อสิ่งที่เราเป็นไงครับ คิดว่ามันถูกอ่ะ แล้วมันผิดอ่ะ มันมีข้อที่ดีกว่าทำไงลูก ไม่ได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะ ต้องรอบคอบนะครับ ทุกคะแนนมีค่าลูก อ้าวไปดูข้อสองสิ they they เฮ้ย they ก็อยู่ในใน S สอง นะ เป็นพหูพจน์นะ they เนี่ย พวกเขาอะ พวกเขา หนูว่าเยอะไหมลูก เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งหนี พวกเขามากันแค่คนเดียว พวกเขาได้ไหม พวกเขาไม่ได้นะครับ พวกเขาต้อง ต้องมากันเพียบเลยล่ะ เออ นะครับ พวกเขานะ เป็นพหูพจน์ We พวกเรา พวกเรามาคนเดียวได้ไหมล่ะ ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรามากันตั้งหนึ่งคน ก็ไม่ได้นะ นะครับ พวกเราต้องมาเป็นฝูงเลย โอเคนะ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูกนะ พวกเรา เพราะฉะนั้น ตัวเลือกข้อที่สี่จึงถูกต้องใช่ไหม ใช่เลย ข้อห้าครับ people are จุดๆ thick clothes in winter แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าประธานเป็นอะไร สมมุติเราไม่รู้นะ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าประธานเป็นอะไร แต่นี้เราจะเดาได้จากอะไรครับ เดาได้จาก verb to be ที่เขาให้มาเนี่ย เขาให้ verb to be are มา are ต้องใช้กับประธานอะไรครับ ประธาน s สอง เนี่ย เราได้ความรู้เฉยๆเลยใช่ไหมจากข้อสอบที่เขาให้มานะครับ เพราะนั้นบางทีเนี่ยเราทำข้อสามไม่ได้เราเว้นไว้ก่อน แล้วมาดูดูดูต่อไปไปทำถึงข้อสิบเนี่ย รู้เลย หรือมาทำถึงข้อห้าอย่างข้อนี้รู้เลยครับว่า people เป็นประธานพหูพจน์ โอเคนะ เอามาถึงข้อนี้กันเอา people are เพราะนั้นสิ่งที่หายไปคืออะไรครับ V I N G ใช่ไหมครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ V I N G ตัดทิ้ง where wore อันนี้เป็นช่องสอง where wore worn where เติม s ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องง่ายมากเลย wearing โอเคนะ อันนี้ประโยคนี้เขาหมายถึงอะไรครับ คนเราก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆกันในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็อาจจะขณะที่พูดก็อาจจะไม่ได้กำลังใส่ใช่ไหมนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนเราใส่กันอยู่แล้วในช่วงฤดูหนาวนะ เหมือนเรากินทุเรียนนะครับ กินทุเรียนก็เขาก็กำลังกินกันอยู่ในช่วงอะไรฮะ ฤดูร้อนใช่ไหมขณะที่พูดก็ไม่ได้กำลังกิน เนี่ยตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษาเกาหลีอยู่อะขณะที่พูดก็ไม่ได้กำลังเรียนภาษาเกาหลี แต่เป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว โอเคนะครับข้อหก I am จุดๆ to see the dentist soon ประโยคลักษณะนี้ครับเด็กๆครับ ประโยคลักษณะนี้เป็นประโยคที่ใช้ present continuous tense หรือประโยคกำลังกระทำอย่างเงี้ย ใช้แบบอะไรครับ ใช้แบบว่าเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกล โดยมีโครงสร้างอย่างนี้ครับ S บวก verb to be ผันตามประธานก็ผันได้เป็นอะไรครับลูก is am are ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับประธานนั่นแหละอ่ะบวกด้วยอะไรครับ อะไรเอ่ย going to มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ แล้วบวกด้วยอะไรครับกริยาเฉยเฉยกริยาช่องที่หนึ่งเฉยเฉยไม่ต้องเติมอะไรเลยโอเคนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมาดูตรงนี้นะตามตามตามโครงสร้างที่ผมให้มาเลยใช่เปล่านี่ประธาน s บวก verb to be ผันบวกอะไรครับ going อ่า going แล้วก็บวก to แล้วก็บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันใช่ไหมนี่กริยาช่องที่หนึ่งเฉยๆโอเคนะครับไม่ยากนะเพราะนั้นตรงนี้สิ่งที่หายไปคืออะไรครับ going อะไรที่ไม่ใช่ going ผิดโอเคนะโครงสร้างแบบนี้ครับโครงสร้างแบบนี้เอาไว้ใช้สำหรับจะบอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ be going to กริยาเฉยๆหรือใครจะถนัดกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันก็ได้นะครับโอเคนะข้อนี้ไม่ยากนะครับ going ไปต่อเลยข้อเจ็ดและข้อแปดนะครับไปพร้อมกันเลยครับข้อเจ็ดและข้อแปดนะนะครับข้อเจ็ดและข้อแปดเนี่ยมันมีตัวบอก tense นี้ด้วยนะครับเด็กๆครับตัวบอก tense นี้คือคำนี้ครับเด็กๆครับ listen listen ที่แปลว่าฟังซิโอเคนะอันนี้ก็มี listen เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองข้อนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับมันมีอีกคำหนึ่งครับเด็กๆครับมีคำว่า look L O O K อย่างนี้นะครับ look แปลว่าอะไรครับดูนั่นสิคือหมายความว่าอะไรลูกเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ continuous โอเคนะครับกำลังเกิดขึ้นโอเคนะเช่นในข้อเจ็ดนะครับ listen someone is จุดๆ in this room มีใครบางคนกำลังทำอะไรไม่รู้อะนะครับอยู่ในห้องนี้นะครับข้อนี้ทำให้เราได้รู้จักอะไรอีกครับเนี่ยทำให้เรารู้ว่าคำว่า someone ตรงนี้นะ someone เป็นประธานเอกพจน์ someone somebody no one nobody everyone everybody everything อะไรพวกนี้นะครับเป็นเอกพจน์หมดเลยทำไมผมรู้ลูกทำไมผมรู้หนูดูตรงนี้ครับนี่ เขาใช้ verb to be is เขาใช้ verb to be is แสดงว่า someone ต้องเป็นเอกพจน์ โอเคนะครับ ได้ความรู้อีกแล้วเห็นไหมนะครับ เพราะนั้นเขาถามอะไรครับโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่หายไปคือกริยาเติม ing เพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่กริยาเติม ing ผิด ข้อหนึ่งผิด whisperer ผู้กระซิบกระซาบ <laughs> whisper ผิด whispering ถูกไหมครับ ถูกนะครับ เอา whisper เติม s ด้วยผิดเลยอ่ะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อสามถูกต้องนะครับ ไปดูข้อแปดครับ listen someone อีกแล้วเห็นไหม someone อีกแล้ว แต่แต่แต่ข้อนี้เป็นอะไรลูก ข้อนี้เป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามในกรณีที่ภาคแสดงเป็น verb to be ง่ายมากครับลูกครับ หนูย้ายครับ ย้าย verb to be ไปวางไว้ข้างหน้าครับ มันก็จะเป็นโครงสร้างของประโยคคำถามแบบตอบ yes หรือ no แล้วง่ายๆอย่างนี้เลย เช่นข้อแปดเนี่ยครับ ตอนแรกนี่ครับ verb to be อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ verb to be อยู่ตรงนี้มาก่อนเลย นี่ verb to be อยู่ตรงดอกจันนี่นะ ทีนี้มันก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้าครับ มันกลายเป็นประโยคคำถามเฉยเลย เพราะฉะนั้น verb to be อะไรครับที่ใช้กับ someone ดูจากข้อเจ็ดก็รู้แล้ว is อะไรที่ไม่ใช่ is ผิดเลย ผิด ผิด และผิด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ is ในข้อหนึ่งโอเคนะ Listen is someone knocking at the front door ฟังสิ มีใครบางคนกำลังเคาะประตูข้างหน้าอยู่นะสำหรับข้อเก้าครับ ผมมองดูแล้วเขาถามเรื่องอะไรลูกหนูต้องเดาสิ เขาถามเรื่องโครงสร้างของประโยคปฏิเสธ ของภาคแสดงแบบ verb to be เห็นไหมมันมี not ทุกข้อเลยเห็นไหมลูกมี not ทั้งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมี not หมดเลยนะครับ แต่โครงสร้างของประโยคแบบนี้นะครับ ง่ายมากนะ ผมบอกทีเดียวได้เลยนะนะครับ แค่เราเอา not ใส่หลัง verb to be ในประโยคบอกเล่า ประโยคนั้นก็กลายเป็นประโยคปฏิเสธแล้วนะครับ เด็กๆจำนะ เอา not ใส่หลัง verb to be ก็กลายเป็นประโยคปฏิเสธแล้วครับ อ่ามาดูตรงนี้สิ this semester ก็คือเทอมนะครับ ภาคการศึกษานะ อันนี้ ภาคการศึกษา ภาคการศึกษานี้เทอมนี้ พวกเราอะไรครับ ไม่ได้กำลังเรียนภาษาอังกฤษ โอเคนะ เพราะนั้นต้องเอา not ใส่หลัง verb to be verb to be คืออะไรครับ are we are studying English ถ้าเป็นอย่างนี้คืออะไรครับ พวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ในเทอมนี้ แต่อันนี้เราต้องใส่ not เพื่อทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะนั้นก็ต้องกลายเป็น are not นะครับ are not แล้วข้อไหนเป็น are not ล่ะ ยากไหมครับ ไม่ยากเลย not are ผิด เพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้ผิดแน่นอน ข้อสี่ก็ต้องผิด ข้อสาม not มาอย่างเดียวเลย อ้าวผิดแน่นอนครับ ข้อนี้อะไรถูกลูก are not.